ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยวัดบ่อชะเนงเด้อนะครับกำลัง รอความพร้อมอยู่บริเวณหน้าวัดนี้นะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับขมุกขมัวไปด้วยหมอกนะครับ แต่ไม่ใช่หมอกควันเด้อนะครับ นี่นะครับญาติโยม ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อนี่เด้อหันหน้ามาทางพี่ให้แน่มา หันหน้ามาเข้ากล้องก่อนเนี่ยมานี่มาหนึ่ง สองสามอย่าลืมยิ้มเด้อ <laughs> เย็นไกลๆนี่ละ ครับ1 2 3 4 5พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะเป็นประมุขประธาน ออกรับบิณฑบาตนะครับ จากญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับ บุญข้าวจีนะครับ บุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับ นี่นะครับ คงจะเป็นบรรยากาศพิเศษพิเศษนะครับ ที่มี ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงพี่ติ๊กนะครับกำลังถวาย บาตรให้กับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ญาติโยมก็พร้อมนะครับ ยืนเรียงแถวสวยเลยนะครับ นี่คงจะเป็นภาพพิเศษจริง ๆ นะครับ ญาติโยมยืนพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ รอใส่บาตรนะ บ้านบ่อชะเนงอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อาจารย์พระครูปริยัติวีราภรณ์นะครับ เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจนะครับ รองเจ้าวาดวัดบ่อชะเนงนะครับ
เนาะทางนี้วัดเก่า
อันเสียงดังมาทางพี่อยู่บ่ครับ เสียงทางวัดเก่า
ตอนนี้
บ่ทำวัดย่ำทำวัดสวดมนต์ดังมาทางพี่อยู่บ่
ตอนนี้บ่มาครับยามนี้มันล่มลง
ล่มลงพุ่นติ
แต่ว่ายาม
แต่ว่าอันทั้งพี่ทั้งที่ดังไปฮอดพุ่นอยู่ในย่ำทำวัดนะ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ รอความพร้อมก่อนเด้อนะครับ คณะสงฆ์สองวัดรวมกันนะครับ ทั้งวัดบ่อชะเนง และวัดบ้านกระบอกนี่ญาติโยมพร้อมแล้วนะครับเนี่ย วันนี้เตรียมบาตรมาคงจะไม่ได้บินนะครับคงมาถ่ายรูปโดยตรงนะครับ เป็นบรรยากาศพิเศษคงมีปีละครั้งนะครับ ที่มีคณะสงฆ์นะครับ ของวัดบ้านเกาบอนะครับ และก็วัดบ่อชะเนงนะครับ ที่มารวมตัวกันนะครับ พ่อใหญ่ปาลมนะครับ อยู่ก่อนเพื่อนเลยนะครับ เอาบุญก่อนเพื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ โยมผู้ให้การทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนานะครับ ที่อยู่ด้วยกันหมดทุกคนนี่นะครับ ในการอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนา วัดบ้านเกาบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ สงสัยต้องหยุดกล้องไว้ก่อนนะครับ เพราะยัง รอความพร้อมอยู่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตายังถามว่ารองเจ้าอาวาสนะครับหลวงปู่พระมหาประกอบมาหรือยังน้อ คงต้องรอก่อนนิดนึงนะครับ ยังรอความพร้อมอยู่นะครับ รอความพร้อมคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ วันนี้วันพิเศษนะครับ คงจะเป็นวัน ที่มีคณะสงฆ์นะครับมารวมตัวกันนะครับ วัดบ่อชะเนงกับวัด บ้านเก่าบ่อรวมแล้วเกือบ200รูปด้วยกันนะครับ ที่จะออกรับบิณฑบาต จากญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับ ตั้งแต่เกิดมากับผมอาตมาภาพก็เพิ่งจะเห็นนะครับ บ้านบ่อชะเนงนี้ถือว่าเป็นบ้านพิเศษจริงๆนะครับ ที่สามารถอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ได้มากที่สุดจริงๆนะครับ ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูทั้งวัดบ่อชะเนงและทั้งวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คงจะย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ เป็นคน พื้นถิ่นนี้นะครับบ้านบ่อชะเนงนี้นะครับ ด้วยบุญบารมีชักนำให้ได้ออกไปบวชนะครับ ประพฤติปฏิบัติธรรม กับหลวงปู่มั่นภูริทัตนะครับ จนเต็มจิตเต็มใจแล้วก็เลยมาเผยแผ่นะครับ นี่นะครับ แต่เวลาละเด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
มาพ่อตาอยู่นี่พอดี
ใส่บาตรก่อนหมู่เลยเด้อว่าหั่น
ประธาน
<laughs>
พ่อแม่เนาะ
กูมารับบาตร
ผู้อยู่ต้น
เด็กวัดก็บ่มาเนาะ <laughs> บ่ได้เตรียมผู้รับถ่ายบาตร
มันนำรถแหละ
ได้ถ่ายรูปก่อนหมู่เลยเด้อนี่เด้อ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อมื้อนี้เด้ออยากให้ได้เบิดสุคนจักสิติดเบิดบ่บุนี่ <laughs> สาธุสาธุ เป็นภาพพิเศษมากนะครับ ภาพแห่งความสวยงามนะครับญาติโยม บ้านบ่อชะเนงนะครับ ผู้ให้การทำนุบำรุง บวรพระพุทธศาสนานะครับ แม้จะมีพระภิกษุสงฆ์เป็นร้อยนะครับ ก็สามารถอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ได้อย่างดีนะครับ ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อ และวัดบ่อชะเนงนะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ บุญประจำปีนะครับ บุญเข้าจีนะครับ สายยาวเลยนะครับ คงจะเป็นภาพพิเศษนะครับ ที่มี คณะสงฆ์มารวมตัวแต่เพียง2วัดเท่านี้นะครับ ยัง เยอะขนาดนี้นะครับ ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อก็100กว่ารูปนะครับ วัดบ่อชะเนง 50-60 รูปนะครับ รวมแล้วก็เป็นเกือบ200รูปนะครับ ญาติโยมนะครับ ยืนรอใส่บาตรอยู่นู่นนะครับ พระก็อยากได้ภาพโยมก็อยากได้ภาพเหมือนกันนะครับ <laughs>
อยากเห็นพร้อมกัน
นั่นปลายสายยังอยู่ไกลๆนู่นนะครับ นี่ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับ
ไล่สดเด้ออาจารย์
ปลายสายยังไม่ได้ออกจากวัดเลยแต่ต้นสายมานี้แล้วนะครับ แต่ปลายสายยังอยู่ในวัดอยู่นะครับ เอามานำอยู่ครับ ลืมตัวว่าสิมาถ่ายรูปแต่ว่าเอาบัตรมานำ
เอาไม่เขากล่องน้ำแม่เด้อ เขากล่องน้ำแม่เด้อ น่าจะได้ขอเขา
เจ้าหน้าที่ถ่ายบาตรนะครับ ยังไม่มีนะครับ
มาแน่นะมา ลูกนะลูก น้องเขากล้อง เอาย่ามันเบื่อเด้อไหม
ก้อนน้อยๆ
เอาละสามคนเราทีเดียวออกไป
เอียงบาทบ่โอ้ขอบคุณหลายๆ เอาบาตรอาจารย์นันท้ายถ้าหลวงตาก็ได้ แต่บ่มีแนวไทย โอ้สาธุสาธุ
จ้า
เออสาธุสาธุ
สาวแม่นั่งจ้าเพิ่นขึ้นมาอยู่บ้านน้ำบ้านขานกันไว้นั่นละ มาเลยมีหมู่แล้ว
โอ้ญาติโยมเรียงเป็นแถวเลยนะครับ ใส่บาตรแต่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ครูบาอาจารย์ต้นสายนี่ยังไม่ได้ออกมาเลยนะครับ เด้อ ขออนุญาตมาถ่ายรูปเด้อวันนี้เด้อ คงจะเป็นภาพพิเศษพิเศษ ปีละครั้งนะครับ ที่มี ครูบาอาจารย์นะครับ ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ มาหมดเกือบทุกรูปนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อเหลือไว้ เฉพาะพระอาจารย์เสถียรนะครับ ที่ดูแล กับปิยภูมิโรงครัวนะครับ สารถีพิเศษของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
งามเนาะ เสือเนาะ เสืองามครับ
ถ้ามีหลุมบอกกันในเด้อทั้งหลังเด้อ <laughs> สิได้ภาพพิเศษ <laughs> แม่น ถ้ามีหลุมก็บอกด้วยเด้อ
ไม่มีลมหรอกครับ
โอ้คือสิมีภาพ จึงสีพิเศษ ขออนุญาตมาเก็บภาพนะครับนี่นะครับญาติโยมชาวบ้านบ่อชะเนงนะครับที่ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับทั้งวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับมีพระภิกษุสงฆ์รวมกันเกือบ200กว่าชีวิตนะครับแม่ค้าแม่ชีด้วยนะครับ หนูน้อยก็มานะครับตื่นแต่เช้าเลยนะครับนี่ นี่นะครับญาติโยมนะครับรอเป็นแถวเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อแต่มันย้อนแสงเด้อ ย้อนแสงนิดนึง ทิศจักริดเด้อเนาะซื้อเนาะ นาน <laughs> ทิศจักริดนะครับ โชเฟอร์ดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ที่บุคคล
ปลายซ้ายยังอยู่ไกลๆอยู่เด้อ <laughs> ต้นซ้ายนี่แล้วแต่ว่าปลายซ้ายพูนไกลๆนะ
ใช่หน่อย
สาธุสาธุ <laughs> ตะกร้ามาแล้วนะครับ โอ้ ญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับวันนี้ อยากจะเก็บภาพให้ได้ทุกคนทุกคนนะครับที่ใส่บาตรให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ท่านมีหลุมกระบอกในเด้อทั้งหลังเด้อ
นะครับอาจารย์
เอาบอมันอยู่ที่มึงมึง แม่นเนี่ยมันจูบมือ
มาอยู่ผมเนี่ย
สาธุสาธุสาธุ สาธุ เป็นภาพพิเศษจริงๆห้วยลีกันเด้อบ่เห็นได้นี่ หนูน้อยนะครับหนูน้อยเสื้อแดงนะครับเนี่ย น่ะ
อะ โอ้ย
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วบ่ เออ ยายบ่ฮู้จัก
นี่นะครับญาติโยมมาเตรียมภัตตาหารไว้ตรงนี้นะครับเพื่อถวาย คณะครูบาอาจารย์นะครับ <coughs> เด้อนะครับเป็นบุญหมู่บ้านเลยนะครับ บ้านบ่อชะเนงบ้านไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าสามารถอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งวัดบ่อชะเนง และวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชีด้วยก็ประมาณ200กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ เฉพาะพระเฉยๆนี่คงจะเกือบ200นะครับ แม่ขาวแม่ชีอีก40-50 ชีวิตด้วยกันนะครับ
ตอดขึ้นบ่เซา ผู้อยู่ลุ่มก็ตอด <laughs> อันผู้น้อยๆก็ตอดขึ้นว่าซั่น
จ่อตัวอยากจ่อจังหน่อยตัว โอ้ยขอโทษขอไปเด้อบอกนำเด้อกันสิ <laughs> มีหลุมมีใดก็ได้ <laughs> แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อก็มาทำบุญด้วยนะครับใส่บาตรด้วยนะครับ นี่นะครับ <laughs> โอ้ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อแต่เป็นคนบ่อชะเนงนะครับ <laughs> โอ้ ถึงทางโค้งแล้วถึงทางโค้งแล้ว ขออนุญาต พระเดชพระคุณหลวงตาต้องรับสองด้านแล้วนะครับเนี่ย โอ้
เดี๋ยวโทษนะจ๊ะเด้อ วางไม่ได้แก้ว
มือกล้องจะชนกันแล้วนะครับ
คนบ่มั่วกันนะ
โอ้ ใช้เทื่อละอันว่าซั่น ยังหลายอยู่เด้อทั้งหลังบ่เด้อยาวสายบักยาวหนึ่งมื้อนี้ โอ้สาธุอนุโมทนา สาธุ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
ป่าแห่งบ่ทันตื่น
โอ้ นี่นะครับครูบาอาจารย์นะครับ โอ้ สายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมนะครับกำลัง ใส่บาตรให้คณะครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับวัดบ่อชะเนงรวมกันนะครับสายยาวเหลือเกินนะครับ ไม่รู้จะครบกันหมดหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะทั่วถึงกันหมดหรือเปล่านะครับ เด้อ ใส่ก้อนน้อยๆเอาเด้อ โอ้ ภิกขุอุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นี่หมอประจำตัวพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่
เนี่ยว่าสองคืนสามคืนของเสาไปใส่ พวกมันอยู่แก่ทั้งหมด
โอ้เป็นบรรยากาศพิเศษนะครับคงจะปีละครั้งนะครับที่แบบนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ของวัดบ้านเขาบ่อก็100 กว่ารูปนะครับครูบาอาจารย์วัดบ่อชะเนง ทั้งแม่ สามเณรด้วยนะครับคงนับแล้วก็ประมาณ รวมแล้วก็เกือบ200 กว่าชีวิตนะครับแม่ขาวแม่ชี ด้วยนะครับ โอ้สายยาวเลยนะครับ อาจารย์สันติชัยนะครับ อย่าไปหลวงปู่ถ่ายรูปกันมา โอ้สายยาวเลยนะครับนี่ สายยาวยังเหลือยาวอยู่นะครับนี่เป็นสามเณรนะครับมาตามหลังนะครับ เด้อสามเณรวัดบ่อชะเนงนะครับเป็นสำนักปริยัติธรรมนะครับ โอ้ นะครับท้ายสุดและสุดท้ายจริงๆนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับนึกว่ากระติบข้าวจะหมดข้าวแล้วนะครับ <laughs> มาถ่ายรูปเด้อนี่เด้อ นะครับกำลังลุ้นอยู่ว่าญาติโยม ข้าวจะถึงรูปสุดท้ายไหมนะครับถึงอยู่นะครับ โยมเขาเคยใส่บาตรประจำนะครับดูกระติบข้าวมีแต่กระติบใหญ่ๆเลยนะครับนี่โอ้เหมือนเลยก็มีเนาะ <laughs> สาธุอนุโมทนานะครับเป็นบุญพิเศษนะครับญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับบ้านไม่ใหญ่แต่ว่าอุปถัมภ์ปฐาครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ่อชะเนงและวัดบ้านเก่าบ่อนี่รวมกันเกือบ200รูปด้วยกันนะครับแม่ขาวแม่ชี 40-50 ชีวิตด้วยกันนะครับเป็นบ้านพิเศษนะครับ บางคนเกือบหมดเลยนะครับกระติบข้าวนะครับถ้ามีอีกสัก10รูปนี่ไม่รู้ <laughs> จะทั่วเปล่านะครับ ไม่ได้นับจำนวนนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามี ทั้งพระภิกษุสงฆ์นะครับสามเณรมากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ พระอาจารย์พระครูปริยัติวีราภรณ์นะครับ เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจนะครับ พระอาจารย์สมุทรไทยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วย เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ย้อนกลับมาถ่ายท้ายๆนะครับ แต่ว่ามันย้อนแสงเด้อจะมืดเป็นส่วนมากนะครับ เด้อ ต้องเตรียมกระติบข้าวใหญ่ๆนะครับมา หรือไม่งั้นก็ใส่น้อยๆนะครับ ถึงจะทั่วถึงหมดทุกรูปนะครับ ญาติโยมบ้านแสนสุขก็มาร่วมบุญด้วยนะครับ สาธุ เป็นบุญร่วมกันนะครับ บ้านโพนแพง บ้านบ่อชะเนง บ้านแสนสุขนะครับ ผู้เคย ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันก็มานะครับ อันนี้ถ่ายทางท้ายนะครับ ต้นสายนั้นถ่ายไปแล้วนะครับ เด้อนี่ญาติโยมกำลังจัดสำรับกับข้าวนะครับ เพื่อจะได้ถวาย ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ เป็นบุญหมู่บ้านนะครับ บุญข้าวจี แต่ไม่รู้จะมีข้าวจีหรือเปล่านะครับ
แล้วเพิ่นเนี่ยนอนตื่นสวย
ขออนุญาตถ่ายข้าวโป่งในเด้อ ขออนุญาตถ่ายข้าวโป่งในว่าซั่น คงจะหมดแล้ว